สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับโอในช่อง YouTube Used Car Ubon By SYC นะคะสำหรับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี โอจะพาคุณลูกค้านะคะ มาชม Suzuki Swift ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 1.2 GLX ปี 2018 นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ 429,000 บาท ผ่อนเพียง 7,600 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็ โทรได้ที่เบอร์นี้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องของเรา Used Car Ubon By SYC ได้อัดคลิปทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้โอต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ